สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันศุกร์นะคะและนี่คือดวงประจำเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565 เป็นไงกันบ้างคะ สู้ต่อนะ ใครจมน้ำได้นานที่สุดคนนั้นคือผู้รอดชีวิต จะบอกว่าดำน้ำก็ไม่ใช่ค่ะเพราะทุกวันนี้เราไม่ได้บังคับตัวเองให้ดำน้ำใช่ไหมแต่เราจมเลย จมเรียบร้อยแล้วทั้งโลกใบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสู้ต่อ อย่าท้อเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าเพราะเรายังมีชีวิตอยู่ต่อนะคะ เริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะในเดือนนี้ เดือนนี้คุณขยันนะ ขยันมากด้วยเหมือนคุณจะรู้ว่าต่อแต่นี้ไปชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างยิ่งยวด คุณดูแล้ว คุณจะต้องทำมันให้สุดฝีมือ นะ ในเดือนนี้เป็นอย่างนี้นะ ทุกสาขาอาชีพ แต่เด่นตามหน้าไพ่นี้คืองานก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง ไม่น่าเชื่อว่ายังมีเด่นอย่างนี้ขึ้นมาอีกเหรอมันไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทนี่คะ นะคะหลายท่านที่เป็นบริษัทอาจารย์แนะนำให้ถอน ปากไม่ดีแล้วนะ ถอนออกนะคะปิดกิจการแล้วก็มารับงานเองรับงานนอกเองนะปากไม่ดีแล้วเนี่ยพูดออกมาละโอ้ยตายไม่ควรจะพูดออกมานะ บิวอินนะคะท่อ PVC สายไฟอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านหนึ่งหลังอันนั้นแหละโอเค อันนั้นแหละโอเค งานเล็กๆนะงานไม่ใหญ่ ที่มันตามหน้าไพ่อย่างเงี้ยงานไม่ใหญ่ แต่มันสามารถสร้างเงินให้คุณได้ก็แล้วกันนะเล็กๆน้อยๆก็เอาหมดแหละไม่ต้องไปสนใจมันนะคะพ่อค้าแม่ขายก็เหมือนกันนะคะเล็กๆน้อยๆก็เอาหมด ได้ตังค์ เป็นอันใช้ได้ นะคะนะพนักงานรายวันล่ะ คุณครูข้าราชการล่ะ ในเดือนนี้เป็นจังหวะชีวิตของคุณที่คุณจะเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยนตัวเอง ไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะคุณก็รู้นะคุณรู้แล้วคุณขยันเชียวไม่งั้นคุณไม่ขยันหรอก ใช่ไหม <laughs> ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ สู้เข้าไว้ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ แต่อย่าลืมโลกในแง่ร้ายนะมองโลกในแง่บวกได้แต่ห้ามมองแต่ห้ามลืมโลกในแง่ร้าย เดี๋ยวจะเผลอตัวเดี๋ยวจะพลาดพลั้ง นะคะ สรุปการงานในเดือนนี้จะให้ผ่าน 120% ไปเลยค่ะนะคะต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างก็อย่างที่บอกไปคุณรู้วิธีการของคุณมันก็นำมาซึ่งเงินทองนะคุณก็ขยันเชียวนะคะ เดือนนี้คุณได้เงินเยอะ คนเกิดวันศุกร์นะ อย่าลืมแบ่งเก็บนะคะเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากเดือนนี้การเงินของคุณดีมาก ดีกว่า งานที่เข้ามาซะด้วยซ้ำอาจารย์ให้ 150% ไปเลย 50% เอาไว้ใช้ 100% 50% เอาไว้เก็บ 100% เอาไว้ใช้ ใช้แล้วเหลือก็เอาไปเก็บต่อ นะคะเอาไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นเพราะว่าคนในยุคนี้สมัยนี้จะต้องมีเงินสดอยู่ในกำมืออยู่ในบัญชีค่อนข้างเยอะไม่งั้นไม่รอด ดำน้ำได้ไม่ใช่ดำน้ำจมน้ำได้ไม่นานนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพปกติองค์รวมแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดเลย แต่น่าจะเลี่ยงไม่ได้เรื่องอุบัติเหตุอย่างฉับพลันที่เกิดขึ้นอย่างเร็วๆอย่างที่เราไม่ได้ตั้งตัวไม่นึกไม่คิดไม่คาดฝัน เป็นเล็กๆน้อยๆไม่เยอะ แต่บางท่านเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้เพราะว่า ไม่ชอบการไปทำแผลที่ โรงพยาบาล <laughs> ที่อนามัยใกล้บ้านอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาล ที่คลินิกใกล้บ้านไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นยาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทรมานนิดนึง นะคะ สรุปสุขภาพผ่านนะคะเป็นนิดเดียวเองนะ ช้ำฟกช้ำดำเขียวนะเลือดออกนิดเดียวไม่เยอะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวพูดอย่างนี้คิดมากนะ สรุปสุขภาพจะได้ผ่านนะคนมี Chariot นะคะไพ่แข็งแรงเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะมีนิดเดียวเองนะคะ ต่อไปเรื่อง ความรักคนโสดในเดือนนี้ อยากให้คุณทำตัวให้น่ารัก คุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้วบางทีคุณไม่รู้ตัวแต่คำพูดคำจาของคุณมันไม่น่ารักก็มันก็ลบภาพลักษณ์ที่คุณมีอยู่ได้เพราะฉะนั้นแล้วคำพูดคำจา สำเนียงการพูด ต้อง น่ารักตามบุคลิกภาพของคุณเองด้วย คำพูดสำคัญนะคะ นะ ในสุนทรภู่ว่าไงนะลืมไปละ <laughs> ประมาณนั้นเลย คนเราอ่ะมัน ภาพลักษณ์ออกมาดีแต่พูดจาไม่ดีไม่สุภาพ ห้วน ก็ไปเลย <laughs> ก็ไปเลยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดเดือนในเดือนนี้ต้อง ระวังคำพูดอย่าห้วนอย่าห้าว ให้น่ารักเหมือนภาพลักษณ์ ที่ตัวคนเองได้นำเสนอออกมาด้วยนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานี้นั้น ทะเลาะกันละมีเรื่องกันละถ้าคุณผิดก็ต้องง้อนานหน่อยทำดี <laughs> ให้สม่ำเสมอกว่าแฟนจะยอมพูดคุยด้วย แต่ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งผิด คุณจะต้องหาวิธีการ ที่จะทำให้เธอและเขารู้ว่าคุณโกรธและไม่ชอบ ซึ่งไม่ใช่เป็นการใช้กำลัง เป็นการใช้ปฏิกิริยาทั้งสายตาทั้งท่าทางเป็นการตอบโต้แทน นะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเธอและเขาคนนั้นก็จะสงสัยตัวเองว่าฉันทำอะไรผิดหรอ ฉันผิดแล้วหรออย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะคอนโทรลได้ นะคะเดือนนี้จะประมาณนี้ คนมีคู่ก็ปัญหาเยอะกว่าคนโสดนิดนึงนะคะบางทีก็ไม่นิดนะบางทีก็เยอะ โดยเฉพาะตอนอกหักนะคะ อ่ะต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะติติงคุณตามหน้าไพ่นี้ คงจะเป็นเรื่องที่ได้เอ่ยมาแล้ว นะคะถ้าหากว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นกับคุณจะเกิดขึ้นกับเด็กที่บ้านที่อยู่ไกลบ้านอยู่หอพักไปเรียนเป็นต้น ไปเรียนไกลบ้านฝึกงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันย้ำเตือนเด็กๆด้วยหรือไม่ก็ทำพิธีสงเคราะห์ ไปทำบุญที่วัดกับพระ ต้องทำบุญกับพระนะคะ ท่านอื่นอาจารย์ไม่สนับสนุน ไปโบสถ์ไปมัสยิดยังจะดีกว่า เนาะ อย่างนี้เป็นต้น แค่นี้เองในเดือนนี้มีแค่นี้ไม่เยอะมาก เพราะว่าเป็นหน้าไพ่ของคนรวยค่ะคนร่ำรวย อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาไม่รู้นะอาจารย์ไม่ได้ปิดหน้าต่างเพราะร้อนมากนะอ่ะ จบเลยดีกว่าไพ่คนรวยขึ้นมาเพียบเลยนะคะคนสุขนะ รวยค่ะเดือนนี้นะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ